บนี้ แกก็คงไม่พูดความจริงออกมาสินะ
หมายความว่ายังไงเหรอคะ
เยลลี่ แกเหลือเงินแค่นี้ แกจะใช้ชีวิตยังไง
ใช่ ไหนจะนี่อีก วันๆแกกินแต่มาม่า ลูกแกจะแข็งแรงได้ยังไง แกไม่สงสารลูกในท้องแกบ้างเหรอ
สงสารสิคะ หนูถึงต้องกินแบบนี้ เพราะหนูอยากเก็บเงินไว้ให้ลูกไง แต่ว่าเงินแม่ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
แกไม่ต้องอธิบายอะไรแล้ว
ใช่ แม่เลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต ทำไมแม่จะไม่รู้ว่าแกเป็นคนนิสัยยังไง จริงๆ เงินแม่มันก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก
เยลลี่ แกจะแบกรับภาระทุกอย่างไว้คนเดียวทำไม
อย่าฝืนตัวเองหน่อยเลยเยลลี่ ไม่ไหวก็ต้องบอก ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวแบบนี้ ถึงแฟนแกจะทิ้งแกไป แต่แกก็ยังมีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในท้องของแกนะ
แล้วอีกอย่าง แกก็ไม่ใช่ตัวคนเดียว แกยังมีพวกเรา เราครอบครัวเดียวกันไง
แม่
อ่ะ นี่ของพี่ รับไว้
ส่วนนี่ของพี่ ต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรบอกพวกพี่ได้นะ พวกพี่พร้อมจะช่วยเหลือน้องเสมอ